สวัสดีครับผม ต้าร์ วุฒิชัยนะครับ สำหรับ part นี้นะฮะก็จะเป็น part สอน การดีดกีตาร์นะครับของเพลงนี้นะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับของผมสำหรับผมนะครับ ไม่รู้ก็สำหรับ ที่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ใช้แบบ เทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับนักกีตาร์ทั่วไปนะครับที่หัดเล่นไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรครับก็คือแค่เอามาเนี่ยแชร์เพื่อนๆนะครับผม เรามาดู ท่อนแรกเลยครับก็จะเป็นคอร์ด ที่ใช้ผมคอร์ด C ไอผมคีย์ C นะครับผมใช้คีย์ C แล้วก็ผมเลือกคอร์ดแรกจะเป็น A minor นะฮะ สำหรับ A minor ใครที่ที่เคยเล่นมาก่อนนะครับใครที่เคยเล่นมาก่อนก็จะรู้ว่าจับยังไงนะฮะก็จะเป็นแบบ A minor ก็จะจับเส้น บาร์แรกนะครับบาร์แรกแล้วก็เส้นที่สอง นิ้วชี้จับเส้นที่สองแล้วก็ นิ้วกลางจับจับเส้นที่สี่ของช่องที่สองนะครับบาร์ที่สองแล้วก็นิ้วนางจับเส้นที่สามบาร์ที่สองนะครับนี่เขาเรียกคอร์ด A minor นะฮะ ลองดีดดู อันนี้คลิปนี้สำหรับน้องน้องใหม่นะฮะสำหรับใครที่เป็นก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะก็คืออันเนี้ยท่อนแรกคอร์ดแรกนะครับนี่คือ A minor นะฮะ A minor สำหรับ A minor คอร์ด A minor ลองดีดดูว่าอ่ะบอดไหมจะบอดไหมเราดีดดูตั้งแต่ไล่ไป สี่ สาม สอง หนึ่ง สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่ะบอดไหมอ่ะไม่บอดก็แสดงว่าเราเราจับได้แรกๆก็จะเจ็บมือหน่อยนะฮะสำหรับมือนักกีตาร์มือใหม่ก็แนะนำให้เป็นกีตาร์ที่แบบบาร์ที่มัน ไม่สูงมากนะฮะประมาณสักเหรียญสิบหรือเหรียญห้าประมาณเนี้ยมันจะเวลาเราจับเราจะไม่เจ็บมือเวลาเราเลือกซื้อกีตาร์นะครับผม เนี่ยอ่านะฮะ A minor อ่าแล้วก็จะมีคอร์ดอ่า F F min F นะครับ F คอร์ด F ก็จะเป็นยังไงอ่าคอร์ด F มาดูกันอ่าก็จะเป็นแต่ผมใช้วิธีการทาบนะครับสำหรับน้อง อ่าคนใหม่ที่ยังไม่เคยเล่นก็อาจจะจับแบบนี้นะฮะอาจจะจับแบบ อ่านิ้วนิ้วชี้ทาบเส้นหนึ่งกับเส้นสองอ่าแล้วก็นิ้วกลางจับเส้นเส้นสามบาร์ที่สองแล้วก็นิ้วนางนิ้วก้อยจับเส้นที่ห้า เอ้ยเส้นอ่าเส้นที่ห้าเส้นที่สี่เนี่ยนิ้วนางนิ้วก้อยต่อกัน แต่ค่อนข้างจะจับยากนึงแต่ผมแนะนำให้เป็นทาบแล้วกันนะฮะก็คือนิ้วชี้ก็ทาบบาร์ที่หนึ่งเลย ทาบทั้งหมดเลยทาบแบบเราดีด้วยอ่ะเนี่ยถ้าดีดอย่างเงี้ยทาบอย่างเงี้ยละ ทาบแล้วอ่ะถ้าทาบแล้วมันไม่มีเสียงแสดงว่าใช้ได้ถ้าเสียงติ้งอะไรเงี้ยโอเคใช้ได้ก็จะเป็นอ่า นะครับก็จะเป็นนิ้วกลางก็จับตรงเส้นที่สามบาร์ที่สองอ่าแล้วก็เส้นนิ้วนางนิ้วก้อยก็จับห้ากับห้ากับอ่าสี่กับอ่าสี่กับห้าเนี่ยต่อกันนิ้วนางจับเส้นห้านิ้วนิ้วก้อยจับเส้นสี่ เนี่ยคอร์ด F นะครับนี่คือคอร์ด F สำหรับสำหรับคนที่นะครับอ่าลองดู อ่าลองดู ลองหัดทาบดูนะฮะมันเป็นมันเป็นอะไรที่แบบเพลงที่ชุกใช้หลายๆเพลงมันจะมันจะต้องทาบอะมันเราถ้าเราเล่นได้เราก็คือจะเล่นได้หลายอีกหลายเพลงเหมือนกัน อ่านะครับผมแล้วก็ต่อไปจะเป็นอ่าคอร์ด D minor นะฮะในเพลงนี้ก็จะมี D minor เข้ามาอ่า D minor ทำไง D minor ก็จับก็คือ นิ้วชี้จับเส้นหนึ่งนะครับนิ้วชี้จับเส้นหนึ่งบาร์ที่หนึ่งแล้วก็นิ้วกลางจับเส้นที่สาม บาร์ที่สองนิ้วนางจับเส้นที่สองบาร์ที่สามเนี่ยลองดีดู อ่า ชีวิตของบักบุญจันทร์นะเห็นไหม ตึง ดีดดูอ่ะดีดดู ต้องให้เป็นเสียงนี้นะครับเสียงแบบใสๆถ้ามันตักตักเนี่ยแสดงว่าเราจับไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เราต้องกดนิดนึง อ่ะเวลาจับก็คือเอ็นเอ็นนิ้วเนี่ยประมาณเราเอ็นเอ็นอ่า เนี่ยตรงอุ้งมือตรงนี้ครับ เนี่ยเราอุ้งมือแล้วก็คือนิ้วจะสังเกตอ่ะด้านหลังอ่ะด้านหลังจับนี้ ด้านหลังผมจับอย่างนี้นะผมค้ำไว้อย่างนี้เลยผมค้ำไว้อย่างนี้เลยเนี่ยผมค้ำไว้เลย เนี่ย ถ้าเป็น D minor จะขึ้นอย่างนี้เลยนิ้วก้อยนิ้วโป้งผมนะเนี่ย แนบเลยแนบติดเลยผมแนบติดเลยนะคอร์ดนะผมแนบติดเลย อ่ะแล้วก็จะเป็นคอร์ด อี เซเว่น อ่ะ อี เซเว่น มาดู อี เซเว่น กันจับไงก็คือผมจะจับคล้ายๆ E แต่ผมนิ้วแต่แค่นิ้วก้อยจะไปจับเส้นตรงนี้ครับ เนี่ย บาร์ที่สามเส้นที่สองเนี่ย เนี่ยจับเหมือนคอร์ด E เลยคอร์ด E จับไงอ่าบาร์ที่หนึ่งครับไปที่บาร์ที่หนึ่งกันแล้วก็จับเส้นที่สาม อ่าบาร์ที่สองนิ้วกลางจับเส้นที่ห้านิ้วนิ้วนางจับเส้นที่สี่นะแล้วก็เนี่ยนี่คือ E นะครับนี่คือคอร์ด E ถ้าเป็น อี เซเว่น ก็คือกดนิ้วก้อยลงตรงนี้ เส้นที่สองคนที่สามบาร์ที่สาม อ่ะเดี๋ยวทุกคนจะงงกันถ้าเกิดใครที่เพิ่งหัดเล่นคือบาร์นี่คือเขาเรียกเป็นช่องนะครับเรียกว่าเออภาษาเอ่อศัพท์ภาษาของกีตาร์คือเรียกว่าบาร์บาร์ที่หนึ่งบาร์ที่สองบาร์ที่สามบาร์ที่สี่บาร์ที่ห้าเราก็ง่ายคือช่องที่ก็ได้อ่ะผมเรียกเป็นช่องที่ช่องที่สามเนี่ยประมาณนี้ครับ แล้วก็จะเป็นคอร์ด C อ่ะคอร์ด C มาดูคอร์ด C กัน มาดูช่องที่หนึ่งเลยอยู่ที่บาร์ที่หนึ่งครับนิ้วอ่านิ้วนิ้วชี้จับเส้นที่สอง นิ้วกลางจับเส้นที่สี่ นิ้วนางเส้นที่ห้าบาร์ที่สาม นี่อันนี้คอร์ด C นะโอเค ต่อไปคอร์ด G อ่าสุดท้ายแล้วอาจจะเป็นคอร์ด G ครับที่ต้องใช้กันคือคอร์ด G จับง่ายอ่ามาดูกัน อ่านิ้วนางแต่คอร์ด G จะใช้นิ้วนางนะครับบาร์ที่สามนิ้วนางเส้นที่หนึ่ง นิ้วชี้เส้นที่ห้าบาร์ที่สองแล้วก็ นิ้วกลางบาร์ที่สามเส้นที่หก อ่าเนี่ย เนี่ย เราไปหัดเล่นกันดูเราไปหัดดูนะครับอ่าทีนี้เรามาลองเข้าเข้าเข้าท่อนกันดูมาเอาง่ายๆเอาท่อนแรกแล้วกัน มันจะมีสองวรรคก็คือจะเป็นความทุกข์ใจทวีกันนะครับความทุกข์ใจคือขึ้นเลยขึ้น E minor เลยความเลยเนี่ยดีเลยความเลย ความทุกข์ใจ ทวีเนี่ย เปลี่ยนคอร์ดตรงคำว่าทวีนะครับทุกคนก็จะเห็นใน ในเน็ตมันจะขึ้นตรงตรงตรงตัวอักษรที่เราดีดเลยวิธีดูดูคอร์ดการเล่นคอร์ดนะครับเราก็ดูเพลงไปด้วยแล้วก็ดีดไปด้วยจังหวะเพลง ทวีกัน นะ เห็นไหมท่อนต่อไปจะเป็นชีวิตเนี่ยชีวิตจะอยู่ตรงที่คำว่าชีวิตเลย D minor เนี่ยชีวิตของบักบุญจันทร์ แล้วก็ได้ลง O E E E เซเว่น นี่จะเป็นตรง O นะครับได้ลง O แล้วก็ O แล้วก็ดีดเลย O นั่งก็ออดเข้าแรกๆเราดีดอย่างนี้ก่อนดีดเราค่อยไปใส่จังหวะเราดีดไปอย่างนี้ก่อนให้มันคล่องก่อน หลดสีปวงอ่ะเห็นไหมหลดสีปวงแล้วก็ตรงคำว่าปวงปวงย้อนขึ้นฮอดสาวคนที่ห่วมหนีลาจากบ้านดูไปด้วยกันนะ ผู้อยู่น้ำกันตั้งโดนนานเห็นไหมคอร์ด C แล้วก็เดี๋ยวนี้เขาป๋าป๋า ป๋าป๋าภาษาอีสานคือเรียกว่าอ่า เลิกกันอะไรประมาณนี้เดี๋ยวนี้เขาป๋า ผมจอย เขาคบกันได้สิบกว่าปี อยู่มาหลายที่หลายสถานบ่ว่าสิเป็นระยองฮอดเมืองกาญจนมาถือประหาร หัวใจอยู่กทม พี่ เนี่ยแรกๆอ่ะทุกผมอยากจะฝากเทคนิคของทุกคนก็คือให้ดีดลงไปก่อนลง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 ไปเรื่อยแล้วก็ร้องไปตามเพลงแล้วจนพอเราเริ่มคล่องคอร์ดปุ๊บเราค่อยมาดีดอ่าเป็นจังหวะลงขึ้นขึ้นลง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 อะไรประมาณนี้ลงขึ้นขึ้นขึ้นลงขึ้นลงจังหวะของทั่วๆไปที่เขาดีดกันอ่านะครับเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะมาสอนไอการดีดกีตาร์อีกรอบหนึ่งอีกทีนึงนะครับผม นะ พ่อแม่เอ้ยย้อนประสงค์อยากเป็นนักร้องผลสุดท้ายได้แบกของอยู่เมืองใหญ่ เวทนาเหลือเกินอัตคัดจนหลายผู้สาวเลยไปหาคนอื่นผู้สาวเลยไปหาคนอื่นคนคิงสาปานว่าฟ้าพาใจ เอานี้ผมเล่นคอร์ดท่าไปเดี๋ยวทุกคนงง คนคิงสา ปานว่าฟ้าพาใจ ในตอนที่ลูกจมหาแม่เจ้าคือบ่ห่วงความหูสึกลูกแน่สิทิ่มไว้ ก็ได้ เนี่ยเห็นไหม เอาให้คล่องคอร์ดก่อนค่อยค่อยจะค่อยไปใส่จังหวะวาดเอ้ยวาสนา ชู เก้าเมียพี่ให้กลับคืนมา อ่ะท่อนท่อนนี้เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงครับ E minor ลืมลืมบอก A minor นะ E minor E minor ก็จับแค่สองสองเส้นนะครับบนเนี่ย นิ้วนางนิ้วนิ้วกลาง นิ้วนางนิ้วกลางแค่นิ้ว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 นางอ่ะเส้นที่ห้าไอ้เส้นที่สี่แล้วก็นิ้วนิ้วกลาง นิ้วกลางเส้นที่ห้าเส้นที่ห้าบาร์เดียวกัน นะ ให้กลับคืนมา หาลูกของเฮาสาลา มันแสนละกำลำบากไอ้บุญจันทร์เบิ่นแห้งสีตันลูกกินข้าวบ่เคยอิ่ม คันเจ้าเบิดหังกับป่าแต่อายขอร้องมาเอาลูกไป ก่อนที่อาย สิตายบ่ฮู้ มือ นะเห็นไหม เอาดีอย่างนี้ครับฝากฝากหัดถ้าใครที่เพิ่งหัดดีดเพลงนะครับก็คือหัดดีดอย่างนี้ไปก่อนสำหรับผมก็คือผมก็ดีดอย่างเงี้ยครับผมดีดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆผมก็ดีดลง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 เพลงแรกผมดีดไม่เป็นนะดีดกีตาร์ไม่ค่อยคล่อง ดีดไม่ค่อยเก่งผมก็ดีดอย่างเงี้ยผมก็ดีดลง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 แล้วก็ดีดตามเพลง ในเมื่อเราก็ร้องเพลงเป็นเราก็แค่ดีดดีดลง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 เดี๋ยวก็เปลี่ยนคอร์ดเปลี่ยนเรื่องจนกว่าเราคล่องพอเราคล่องเราเข้ามาใส่จังหวะประมาณนี้ครับจังหวะเนี้ยลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยจังหวะมัน มันก็จะเป็นไปตามจังหวะของคอร์ด เวลาเราดีดก็จะเป็นไปตามจังหวะของคอร์ดนะครับ จังหวะเนี้ยคือจังหวะตายตัวแหละสมมติอาเช่นคำพูดอะไรความทุกข์ใจทวี กัน ชีวิตของบักบุญจันทร์ได้ลงโอนั่งกอดเขา เห็นไหมถ้าเราถ้าเราคล่องคอร์ดเราก็จะมาดีดจังหวะที่ที่มันแบบ คล่องขึ้นกว่าเดิมนะครับฝากทุกคนไป ดูกันนะครับเดี๋ยวว่าเดี๋ยวมาดีดด้วยกันอีกรอบหนึ่งครับฝากติดตามด้วยนะครับ